ครับและด้านหลังผมนี้นี่ก็เป็นการติดตั้งแผ่นยางเทอร์โมพลาสติกทับบนวัสดุกันรั่วซึมเดิมที่เสื่อมสภาพนะครับ พื้น ไม้สมาร์ทบอร์ดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักการเวลาทำดาดฟ้าเนี่ยเขาห้ามทำด้วยระบบนี้เพราะเนื่องจากว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการขยับตัวของแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็มีการฉีกขาดของวัสดุกันซึมแบบทาเคลือบทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ไม่น่าไม่น่าที่จะรอดได้แผ่นยางเทอร์โมพลาสติกที่ติดตั้งบนแผ่นวัสดุกันซึมเดิม โดยที่ไม่ต้องรื้อถอนออกนะครับ อายุการใช้งาน เจ็ดสิบ ปีครับ สีเทานะฮะ หลังจากนี้แล้วเราสามารถขังน้ำได้เลย และสามารถที่จะจะปูหญ้าเทียมหรือขึ้นไปใช้งานได้นะครับ ไปเดินดูนะครับ เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด เป็นแผ่นยางเทอร์โมพลาสติกที่รีดด้วยลมร้อน และเจาะสกรูฝังยึดนะครับครับ แล้วก็ สามารถทนทาน ป้องกันน้ำรั่วซึมได้นับ สิบ สิบ ปีเลยนะครับ